สนับสนุนการท่องเที่ยวกันต่อนะคะ เพราะว่าเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนี่ย
ครับ
หลายๆคนก็คึกคักเพราะว่ามีวันหยุดเยอะนะคะ และทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ให้เปิดจองสิทธิ์เลือกรายการนำเที่ยวได้สำหรับโครงการทัวร์เที่ยวไทยรอบใหม่วันนี้นะคะ มั่นใจว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวแล้วก็การขยายระยะเวลาดำเนินโครงการเนี่ยจะช่วยทำให้เป็นเครื่องมือในการพลิกฟื้นธุรกิจภาคการท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
คือไปเที่ยวแบบ ไปเป็นคณะได้กับทัวร์นั่นเองนะคะ หมายถึงว่าก็จะสามารถที่จะไปท่องเที่ยวกันได้นะคะสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวและการเดินทางในประเทศเนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยในการกระตุ้นให้มีการเดินทางกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยค่ะว่าสำหรับโครงการทัวร์เที่ยวไทยเป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวร้อยละสี่สิบให้กับประชาชนค่ะให้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อหนึ่งสิทธิ์และกำหนด ให้คนละสิทธิ์นะคะคือหนึ่งสิทธิ์ต่อคนนั่นแหละ ข้อมูลณวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้จำนวนสิทธิ์คงเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า สิทธิ์นะคะ ก็ผ่านมาอีกสี่วันในวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูว่าสิทธิ์จะเหลือเท่าไหร่ สำหรับการขยายระยะเวลาดำเนินโครงการในครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อผลักดันมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวตลอดห่วงโซ่อุปทานเลยค่ะ ให้สามารถฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด โดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลก็ขยายเวลาสิ้นสุดโครงการออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ขยายระยะเวลาการเบิกจ่ายเงินภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้วงเงินงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท สำหรับผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเงื่อนไขก็คือ หนึ่ง บริษัทต่อ หนึ่งพัน สิทธิ์ค่ะ และรายการนำเที่ยว สามสิบ รายการต่อ หนึ่ง บริษัท ส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ต้องแสดงตนรับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง และก็ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์โครงการทัวร์เที่ยวไทยไปพร้อมๆกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถจองสิทธิ์หรือจองรายการนำเที่ยวผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์เที่ยวไทย ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ สิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ย้ำว่าผู้เข้าร่วมโครงการต้องซื้อรายการนำเที่ยวก่อนออกเดินทาง เจ็ด วัน และชำระ ค่ารายการนำเที่ยวร้อยละ หกสิบ ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ส่วนการยกเลิก สามารถทำได้ก่อนการชำระเงินค่ะ ถ้าหากชำระเงินแล้วมีเหตุสุดวิสัยไม่สามารถเดินทางได้ การคืนเงินให้ปฏิบัติตามพรบธุรกิจนำเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และไม่สามารถที่จะโอนสิทธิ์ให้คนอื่นได้นะคะ ซึ่ง ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ระบุด้วยว่าการดำเนินโครงการที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวออกเดินทางแล้ว หกหมื่นสามพันห้าร้อยหก คนค่ะ มีผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเสนอขายรายการทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สร้างรายได้กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ก็เชื่อว่าการขยายระยะเวลาโครงการจะเป็นเครื่องมือในการพลิกฟื้นธุรกิจท่องเที่ยว และกระตุ้นการเดินทางในประเทศค่ะ
อืมอืมอืมฮะ เนี่ยนะครับก็ อ่าก็ไปดูข้อมูลกันได้นะครับ เข้าไป search นะครับค้นหาในข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ พิมพ์เข้าไปว่าเป็นทัวร์เที่ยวไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะฮะให้ท่านได้จองกันนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ